กะลิปากแข็งขิ้งกระด้างเสือโคงข้างเสือเหลืองห้องราชสีกระโตปากตาพละความลมประนมไหวอ่อนกระใจเทที่จริงกะเมนเทพทรไทยลงมาลัดข้องขนานย่านมาซี่มาท่านการพระเวทท่านบุตรหน่อยคอยให้สามเสเวนหลีกหนีไปไกลห่างนอนตันทางบอยางใหญ่มัดซี่ได้ทำให้จนตะเว้นคำข่ายเอียงใบจวนสีตกเสือจะเดินเวียนบกหลีกหนีไปไกลแล้วมัดซี่แจวป่านเรือจ้างเดินตามทางรีบเล็งเกรงว่าลูกตนเอง สีคองคอยอยู่ท่าระอาเอาเงาระงมสะแล้ว
เน บัด นี้ นา นี่ ลันดี โอ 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 นี่ ลันเดิม จนตาเวียน เดินทำคายขานเอียงบายจวนสิตุกเสือจึงเดินเบียนโบกขานลีกหนีมัดสี แล้ว ของเสือเจียวมัดสีเจ้าเดินตามทางรีบเลืองจึงว่าลูกตนเองเสียของคอยอยู่ท่าละเอาเงาละงมมือ เออ นะ โยมเออโยมหาบกระเซิงเลียนเกือบลม หาบกระเซิง เลียนเกือบลม ผ่านมุมป่าถึงศาลา ของบุตรตาเสมาลับหันลัดทางกระจ่างจอย งอน อาสม ลังงม เอิน ฮาเลีย กันหอง โอน งอนอาสม ลังงม เอิน เดินลงมาดอกแคม ปาง โอ้ย อาลีเอิญ กัน เอิญลูก ลา ลูกเมีย เอิญ เมียนี่มาโนดแล้วลูกความเจียว ไปโยใส่ หรือแม่นพวกเจ้าใดไปดีซ่อนตนสุขกูกพอได้ บ่มีเสียงขันเงียบเสียงบ่จาตาน ใจบ่บ้านดอกหาคนนี้ วนเวียนตั้งหลายแห่ง โอ้ย ห้อง สงสัยหลายเดือห้องสงสัยว่าลูกแจ้งขันกลล้อมดอกหลอกลวง โยมเอ๋ยโยม ห่วงอาสมเทศกวงมัดเส้นลวงดอกเดินหาเน ปากว่ามา ความเอ๋ย อาเลียว กันหอง โอน ปากว่ามาดอกคำเอ้ยมันคำลงดอกแรงเร็ว จากเมียนทาง ที่ยัง แล้วหลายแนวแต่พองผ่านหากบ่พอสองกุมารคืนกับการพระเวทเจ้าพานางเว้าแล้วกล่าวถามเน ว่าพี่เออเออ เออ พี่พระเวสสันดรเออลูกเฮา ตายนอจมน้ำหรือเขาภาวนาใดเฮ้ไว้สองดอกสายใจบ่ลำเนียงสันบ่อาย น้องเมื่อลายสิหาพ่อ จึงงอมาโนดตามพี่ นางโอน เดียว นี่มันนอกคำแล้ว ลูกคำเจ้า ไปอยู่ใส่นั่นละเด้อ ว่าเฮ เออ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  เอ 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 โอโอ นั่นเด้อ
พระเวทเยย ธรรมเฮยนางมัทรี ความสิ้นเด นาหัวลอกยอยันคันแถว มันสิว มันสิว แนวว่าท่อมันเสือเผือเลอตอนเข้าป่า โอ้ยถึงขามานกะบ่มาไปสิไปรำลัว คันดูให้ตลอดวันเดิน
พระเจ้าพี่เป็นอย่างจังคอยเบาจังสั้นพระเจ้าค่ะ
น้อง พระเวทผู้ดังนั้นกะพอเพื่อละผลดี คันสิเผยความมีบอกมาสิว่าท้อเลว แนวผู้หญิงแห่งใจหน่อยกลับมาเหี่ยวเนอขลาอ่อนเดิม สิตายสากรโอ้การหมอจังเสเจงจึงแทงทาง ประชดเมียนเด
พระเจ้าพี่
ิ นน้อง
กันหาชาลีไปใส่พระเจ้าค่ะ
มาเสีย
พระเจ้าพี่
มาเสีย เจ้าอย่าเอื้อ พี่เม่นเบิ่งตาสินดอน
พระเจ้าพี่คือว่าจังสัน
อย่าวอนลวงกลบนไปขั้นตามทวง ขันเธอห่วงขานิ่งแท้สิเว ไปจังได้ว่า โอ้ยปวดละไม่ดำหาบตาหาเอาใส่กะได้มันเท กะมากลาย
มื้อนี้หม่อมฉันหาบ่ได้พระเจ้าพี่
ละเจ้านอกใจจากอายกะจงบอกอย่าปลอก
พระเจ้าพี่
ไปเถอะคำผู้ใดยอบนายมัดเสียสร้างเป็นมา
บ่แม่นพระเจ้าข้าหม่อมฉันบ่ได้นอกใจดอกพระเจ้าพี่
พานอปางเพสิขาม ปานเลยอย่างมอยเมืองนี่ ละนอใจเย็นแหงเบิ่งไป ผัดแห่งหายขันขาย นา ละเผาผวนเดิน น สาดมาเสียเกิดชัวเอาใจเล็กไกลนี่ เพสิโดทะเล โลกล้นทางสองน้อย รีบหนีไปประเดี๋ยวมวย เงาสีฟ้อนให้คอขาดเธอบางอาจบ่ห่วงแล้วบ่ห่วงแล้ว ยังมาเก่งสิทธิ์นำตา โอ้ยเลือแห้งที่ตั้งนามาเพียรพามบำเพ็ญศีล ลาใส่กินน้ำเมีย อาศัยกินน้ำเมีย ยากจนโหนหาย เพียไอคนเพราะอยากให้ สงสารตน เมียบ่ลาม ไปหาควง พญาทนจนว่าคำ
บ่แม่นพระเจ้าพี่หม่อมฉันบ่ได้ไปเหตุประพฤติแนวนั้นดอกพระเจ้าพี่
แล้วก็มาหาน้อลูกอันน้อยลูกอันน้อย ซ้ำโอ้ย บีบน้ำตานั่นลันเดอ ผู้หญิงเอ้ย ผู้หญิงเอ้ย นอน นั่นเด้อ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 เหลือใจ เด นี่ละเด โยมเดิม มาที่เจ็บของ ปานเสกอาสุนีเดินที่ฟาดฟาดบ่ถึง ได้ นั่งอึ่งจากเว้นแค่ดอกอีหยัง เห็นที่หายปังปังแถมเอาเรื่องมาทุ่ม ภาพเทพนางเอ้ย น้องสิยิ้ม ยอมรับพานนอกใจดอกคือ ว่า หม่อมฉัน ขอสาบทสาบานพระเจ้าพี่
นี่มัดซี คนจริงเขาบ่ฮอนมาสาบทดอก มีแต่คนคนจังเจ้าที่มันกล้ามาสาบานต่อหน้าพี่ สิไปไสก็ไปพี่บ่อยากเห็นหน้าเจ้า ไป ไป
โอ้ย
พญาเมียข่อยพอได้ล่ะ
อา โดน เอาเลยเชิญสาย
แสดงว่าเจ้าเห็นดีกับข่อย
ฟาดฟาดลงมาให้ตาย ตาย อยู่ดงดอกโยปากพอละนี้เรือนทำให้กำตองว่าเลียนพันหนึ่งสาธุเดิมพานนางดินดอกโยนั้นให้มันเพียงดอกน้ำบัว อย่าได้มีมัวหมองให้ความงามดอกคือแก้ว ลองเบื้องดวงใจของชายหรือหญิง หนึ่ง เฮงวันดาให้ลิงเบิงเบาไปถึงดอกนั้นหึงอกเสียดาบแตกมางบอดเห็นทางดอกเงินโอ้ย นะเลียนเลาะหาลูกหน่อยเอิ้นก้อยกวกดอกเอากันซ้ำกาเว้าดอกเวขาลือสานันพงดงกวง โยมเอ่ยโยมพระจันทร์ควงหน้าพาง พาง บัวละพามสิบห้าคำ โอ้ยหน่อยหนึ่งเมฆสี ดำ ลมพัดบังมืดไปมัดเสียหาย ดอกอ่อน พักบอนได้กับเป่าเลียงลายแหงแต่โงคอบห้องตำต่อเดิม ว่าเสิกเลือดกะไหล นอแดง ลาย หัวใจเมียบอดหัวสร้างสิเจ็บซ้ำมือ ปากเมียเอิน ว่าความเอิน ชาเลี้ยง กัน หากเมียเอินว่าคำเอิน ลูกคำเจ้า น้องของ เมีย อดทานตอบเมียจากคำเนียเมียสิตายจากเจ้าแล้วรีบมาเมียให้เมีย อินนี่ โยมเอ๋ยโยมพันเสียนับดอกเบืองเบืองตั้งแต่มัดสีหาเนเที่ยวกาไปดอกวนมากันบอนเดียวตั้งหลายครั้ง เป็นเวลาดอกเมือดพื้นน้ำหมอกหวยทำย้อย แหง สาใบจนว่าซอยอันห้อยน้ำดอกพูดทวนเอิบประมวลดูดอกบ่ได้ขันเฮให้ว่าหวนคนหนึ่งจนเวลาดอกลงเศร้าอันวันไม่กะยังหาอันเน จูนปัญญาเมื่อทางวางสิหานั้นเสียแล้ว กลับมาทูล เดินผัวแก้วหลายเหนียวแต่ว่า ว่า พี่นางเอิญ คุณพี่ข้า คุณพี่ข้า ลูกหน่อยเฮานั้นไปเทดอกเทได้ โยมเอ๋ยโยมแม่นมัดเสียงนั่นเสียเบาโยใจใจกะใจใจพระบ่ใส่หู ฟัง นั่งมึงตวงเด้ออึงอ่างบ่ปากนำพ้อง ขังเงิน ลน สาวอยสาวิง ลม โอ้ย ลอย สาวอย สาวิงลมเป็น ลม วาว จม อุลานอตอมตมวิสัญญีนอเนียนิง ฮาลุบลมเออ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  เออ แม่นเท้า ลงนั่นละเด้อ ว่า ลาเด้อ โอ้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 
น้องลามาสิฮะน้องลา
แม่ใหญ่เอ้ยในตอนนั้นเพราะตั้งแต่มัดซี่สลบลมลง พระเวสสันดร ลงว่าเจ้าของบ่ได้รักษาศีลพจน์เฝ้าไปจมเอามัดซี่มาใส่เผาตักอมน้ำเป่าพ่นกูกเอาขวนมัดซี่ลากกะเตาขึ้น พอแต่มัดซี่ฝืดเมื่อตามาดูพีนอนอยู่ตักภาษามีความละอายเกิดขึ้นขยับเยือนออกห่างไกลก้มลงกราบพระบาทไทยถามมาเรื่องบทตาองค์พระเวสสันตราบอกว่าท่านไปได้วังนิพพานมัดซี่ยกมืออธิษฐานสาธุขอให้ผลท่านพระเจ้าพีสำเร็จโดยเถิดจบลงมัดซี่กันแม่ใหญ่
สาธุสำหรับกันที่เก้ามันสีกันเก้าสิบราคาทายโยมพอยมแม่จบลงไป